โอ้โหนั่งเก้าอี้อ่ะรอ <laughs> อันนี้นั่งเก้าอี้น่ารักน่ารักโอ้ นั่งเป็นด้วยนะ ฮะ <laughs> ไอ้จ๋อไอ้จ๋อ ไม่ธรรมดา นั่งเก้าอี้ ชิวๆเอาหลังพิงซะด้วยนะ เองนี่ ไม่ธรรมดาจริงๆเลย นั่งดู นั่งเต็มเก้าอี้เลย <laughs> ได้ป่ะก็นั่งเต็มเก้าอี้ได้ป่ะหืม จ๋อ อ๋อ นึกว่าเนนเฟิร์ส แซ่บๆแซ่บๆไปจ๋อ อร่อยไหมลูก หืม อร่อยไหม อันนี้ได้
จับบี้เลยจอเอา
ถั่วแซ่บๆกิน อร่อยอร่อย
กิน โอ้
ไอ้จ๋อไอ้จ๋อ
กินได้บักตัวตัวดิน
อันนี้ได้ถั่วลิสงกินนะคุณโยมนะ แซ่บๆยิ้มให้นิ่มดิ
ยำจับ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 
<laughs>
เธอไม่ได้กลัวจ้อ
อุ้มมันอุ้ม อุ้มมันดี
กินแซ่บๆกินถั่วแซ่บๆ
มันให้อุ้มดูนะ
อย่าไปจับนี่กำลังถ่ายคลิปอยู่เอ๊ะกล้องขยื่นเนี่ย
นะแกะเก่งด้วยนะ แกะกินเก่งด้วยนะธรรมดาที่ไหน น่าจริงรายการนิ่มดิ
โอ้แซ่บ
<laughs>
ไกลๆโดดได้เลยจ้ะ อย่าโดดใส่เลย
นะแกะเก่งด้วยนะ
โดดใส่ตัวใครตัวมันนะที่โดดใส่
นี่ ยังไงหวานเจี๊ยบเลยไหม บุ้งให้โยมนะที่มือเขาเนี่ย นะ ที่มือเขาเนี่ย บุ้งตัวใหญ่ๆนะ ตัวเขียวๆ โอ้ท่านั่งกินเขาดู โอ้โหเท่ บัดเดิลเบอร์เลยหนวดเนาะฉีกกินเลย โอ้โห มันไม่ใช่เหมือนของหวานเลยเนาะเองกินเนาะ นั่นโยม กินเหมือนเป็นของหวานเลยนะ เนี่ย นั่นน่ะโอ้โหหวานเจี๊ยบ นะหวานเจี๊ยบ
มันลายมันลาย
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย ยังไง ฮะ โอ้โห 3-4 ตัวแล้วพี่กึมัน จับบุ้งกินนะโอ้โหแน่นอนจริง มันมองเห็นได้ไงเรามอง แต่ตามดีจริงๆสำหรับ จับบุ้งกิน จ๋อ นั่งจับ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 เลย จ๋อจ๋อ
อ๋อเดี๋ยวไอ้ นอนได้บอกว่า เนี่ยทำเนี่ยเราบอก เราไอ้ตัว
ดูหมานะโยมนะสังเกต ดูหมาดูอะไร ก็อยู่ข้างล่าง ไงอิ่มไหมลูก อิ่มยัง ต่อย ไม่มีคำว่าอิ่ม
ครับ
<laughs> หวานไหม หืม
ตามกันนั้นมันก็ต้องมีตัวกดซอยอีกเนี่ย
จับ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 เลย
ซอยยังไงวะซอยแบบนี้เหรอ ไม่ต้องซอยอย่างเงี้ย ตัวอย่างงี้
นั่งกินข้างๆแซ่บๆคนเดียว
ตัวอย่างงี้ซอยมันซอยอย่างงี้ ใช่ไหม ซอย60เราจะเอาแบบนี้ไหมเอาตามกันทันมันเลยไหม มันจะพ้น
เจริญสุขเจริญธรรม
เวลาเอาแบบนี้มันก็แล้วมาใส่ซอยอีกมันก็
แล้วก็นั่งกินข้างๆคนเดียว
แผ่นมันก็จะล้นแล้วทีเนี้ย
อร่อยเลย
ใช่ไหม
จ๋อ
แล้วใส่ซอยตรงนี้ไม่อีกเนี่ยแผ่นมันก็จะล้นแล้วเนี่ย
ทำปากเจ็บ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 
ซอยมัน
ไม่ตัวเอามันเอียงไปหาตัวนี้ เอียงไปหาเท่ากับไอ้ตัวรัดคอครึ่งเดียวอ่ะ
ยังไงอิ่มยัง หืม ไปกินต่ออีกละ กินอะไรเอา ยังไม่แน่ใจ แค่ละ อันนี้ไม่อร่อยเว้ย วันนี้หน่อไม้ไม่อร่อยเว้ย
ก่อนนะ
มันจะกินแต่อ่อนๆนะมันเป็นหน่อไม้ที่
ดึงยาวเลยดีกว่าไหมดึงยาวกว่าตรงเนี้ย
แก่ๆ ต้องดมก่อนด้วยนะ <laughs> จ๋อจ๋อ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า กินแครอทกินหน่อไม้ แซ่บๆ อร่อยไหมลูก ฮะ <laughs> จ๋อจ๋อ เจริญพรโยมแม่ แสดงว่ากดโทรผิดใช่ไหมเนี่ย <laughs> ลูกพระกำลังให้จอกิน ขนมอยู่ ผมกินดูอยู่แม่ <laughs> แซ่บๆนั่งกินดีๆก็ได้จอเอ้ยมึงเนี่ย <laughs> จ้า แซ่บๆ